สนับสนุนรายการโดย ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรตาหมอเมือง เสริมภูมิคุ้มกันต้านเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย พิเศษสั่ง 1 กระปุก 60 แคปซูล แถมฟรี 1 กระปุกจากปกติ 720 บาท พิเศษเพียง 499 บาท สั่งซื้อ 2 กระปุก แถมฟรี 2 กระปุก พิเศษ เพิ่มขนาดพกพา 10 แคปซูลอีกด้วย รวมมูลค่า 1,540 บาท จ่ายเพียง 990 บาทเท่านั้น โทร 094 614 2292 และ 094 897 1111
โอ้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
MAYAENTERTAIN
นะคะยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะวันนี้ลอตเตอรี่ออกก็ happy เป็นเศรษฐีส่งท้ายปลายปีกันไปนะจ้าถูก
ถู กไหม ถูกไหม
แลกอีกแล้วแม่ไม่เป็นไรค่ะรอปีหน้า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ต้มมาม่าให้กิน
แม่สมัยนี้
หรือปลากระป๋องดี
ไม่อยากกินเสือ
ไม่ อยากกินเสือไว้ก็ปี
เพราะว่าปีหน้าปีเสือ้
โอ ยต้องบอก
ปีเสือที่อยู่ในขวดอะแม่ ที่แม่กินน่ะ
อะไรอะดองดองเหรอ ตายแล้วค่ะ
แม่เดี๋ยวแม่เป็นไรแม่ดูดีๆเด้อปีใหม่อะ
แต่เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญนะคะวันนี้นะคะเราต้องดูแลสุขภาพจากภายในสู่ภายนอกค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าสมุนไพรนะคะฟ้าทะลายโจรเนี่ยสามารถเสริมภูมิต้านทานต้านเชื้อแบคทีเรียแล้วก็โดยเฉพาะโควิด -19 แล้วก็โอไมครอน
ใช่ ได้ทีเนาะแม่เนาะ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะมีติดบ้านเอาไว้อุ่นใจซื้อเป็นของฝากของขวัญวันปีใหม่ก็ได้ค่ะ
อ้าว ใช่
วันนี้มากับโปรโมชั่นพิเศษเลยค่ะซื้อ1กระปุกแถมฟรีอีก1กระปุกปกติ720 บาทคุณจ่ายเพียง499 บาทแต่ถ้าเกิดโปรสุดคุ้มซื้อ2กระปุกแถมฟรีอีก2กระปุกแถมอีก10แคปซูลปกติ 1,540 บาทคุณจ่ายเพียง990 บาทเท่านั้นค่ะ
สนใจโทรมาตอนนี้ได้เลยนะคะ 0946142292 0948971111 บริการค่าจัดส่ง ใช่แล้วล่ะค่ะเอาคุณผู้ชมข่าวแรกพาไปดูหนุ่มหล่อดีกว่า
ใครคะ
น้องคิมมอนนะคะวโรดมนั่นเองนะคะก็ตอนนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าขึ้นแท่นเป็นพระเอกแล้ว
โอ้โห ค่ะ จริง
คู่กับฟ้าใสนะคะกับผลงานเรื่อง Gen Y Series Season 2 นั่นเองค่ะแล้วก็มี
ค่ะ
Dad My Candy แล้วก็ละครเจ้าหญิงหลงยุคอีก
โอ้โห
รับบทเป็นประธานบริษัท
นี่แหละ
โอ้เรียกว่าผลงานปังมากจริงๆอ่ะไม่เชื่อไปดูน้องคิมมอนกันเลยค่ะ
อ่ะ ค่ะ
ตอนนี้นะครับก็มี Gen Y The Series นะครับผมเป็นภาค 2 ที่ทุกคนรอคอยกันนะครับผมมี That's My Candy ครับผมเป็นซีรีส์ comedy จัดๆนะครับเล่นบ้าๆบอๆนะครับกรี๊ดแตกอะไรกันเต็มที่เลยนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยครับผมมันเป็นรับบทเป็นแบบว่านักธุรกิจประธานบริษัทนะครับ <laughs> นะครับเรื่องเจ้าหญิงหลงยุคครับเป็นละครอันนี้เป็นละครนะครับก็เล่นกับฟ้าใสเล่นกับ นางแบบดาราเขาเรียกว่าอะไรนางงามเนาะเล่นกับนางงามใช่จริงๆจังๆเป็นพระเอกเนี่ยก็เรื่องนี้เรื่องแรกครับ อย่างเรื่องที่แล้วโซเวรีก็เล่นเป็นคนร้ายๆ เป็นคนร้ายๆรอบนี้เริ่มเล่นเป็นพระเอกเต็มตัวครับผมก็ดีนะมันทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนอ่ะผมรู้สึกว่า ผมรับตัวละครตัวนี้มาหลายคิวแล้วทำให้ผมโตขึ้นก็จะบอกว่าเอาคลิปมาเทียบกันเนี่ยลักษณะการพูดผมก็เปลี่ยนนะหมายถึงว่าผมเริ่มพูดแบบเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นพอสมควรแต่ก็พยายามจะคีปความเป็นตัวเองนะครับไม่อยากจะให้จมอยู่กับตัวละครนั้นแต่ก็มันเหมือนพยายามฝึกอะคือถ้าเกิดว่าให้เราเล่นเป็นเด็กมหาลัยอะถึงเราจะอายุเยอะแล้วนะแต่ว่าพอเราเล่นเป็นเด็กมหาลัยอะเหมือนเราทำมันมาโดยชินครับโดยชินพอชินปุ๊บอะมันง่ายมากผมพูดกับคอปเตอร์ตลอดอะพี่ทำไมพี่เล่นกับคอปเตอร์ทำไมพี่รู้สึกแบบพี่เล่นดีจังวะอะไรเงี้ยมันเหมือนมันคอปเตอร์มันก็บอกว่าชินมันพี่อะชินแหละมันเล่นด้วยกันมาตลอดแล้วก็เล่นในวัยนี้มาโดยตลอดแต่ว่าไปเล่นวัยที่โตขึ้นเงี้ยกลายเป็นว่าวัยที่อยู่ในอายุของเราอะ แท้ๆกลับกลายเป็นว่าเล่นยากเพราะงั้นเนี่ยเราก็เลยต้องพยายามปรับวิธีการพูดของเราวิธีการใช้เสียงของเราให้เปลี่ยน การออกเสียงสลงสละอะไรเงี้ยก็ให้ชัดเจนให้มันสมกับที่ละครเขาทำเพื่อฝึก ให้เราเล่นตัวละครนั้นโดยที่ไม่ต้องพะวงไปอยู่กับอารมณ์อย่างเดียวไม่ต้องมานั่งพะวงเรื่องการพูดท่าทางการเดินนู่นนั่นนี่ ก็คือพยายามปรับตัวให้โตขึ้นนั่นเอง ครับประมาณนี้แต่จะคมกว่านี้เยอะครับตัวละครนั้นมันจะฉะฉานกว่านี้มันจะชัดกว่านี้เนี่ยอย่างเงี้ย ใช้เสียงเยอะๆแบบนี้
ดุขึ้นหน่อย
ดุขึ้นหน่อยประมาณนั้นครับวิธีการถ่ายทำครับวิธีการเล่าเรื่องเทคนิคการถ่ายโอ้แทบทุกอย่างครับไม่เหมือน ผมแนะนำเลยว่า ต้องลองอ่ะถ้าว่าใครเป็นนักแสดงอ่ะคือต้องลองหลายๆแบบแล้วมันสนุกมากมันเหมือนแบบได้เห็นโลกกว้างกว้างขึ้นอะไรเงี้ย วิธีการถ่ายทำอะไรไม่เหมือนเลย ใช่ผมไม่มั่นใจว่าผมจะทำออกมาได้แบบว่าดีไหมนะแต่ว่า ถ้าภูมิกับให้ผ่านผมก็โอเค ยังมีเวลาเหลืออีกหลายคิวผมจะพยายามปรับตัวให้เนียนที่สุด ผมเองผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องแรกที่ได้รับบทเยอะขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องค่อยๆปรับตัวไปมันอาจจะมีบางซีนบางอะไรที่เรายังขาดความมั่นใจในความเป็นคุณรัฐเป็น ผู้ชายที่แบบเป็นประธานบริษัทหนุ่มไฟแรงอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ ตี character ตัวนี้น่าจะอายุประมาณ30กว่าอะไรประมาณนั้นนะซึ่งเราต้องตีบทให้ได้ ครับโอ้ยเขาว่ายากเพราะว่าเขาเป็นลูกครึ่งเนาะแล้วเขาต้องมาเล่นเป็นแบบเจ้าหญิงไทยแท้พูดจาแบบ ย้อนยุคอะไรอย่างเงี้ย ก็ ถือว่าเก่งทำการบ้านดีเขาเขียนในบทเขาเขียนคอมแบบเขาเขียนข้อความแยกอะเขียนอารมณ์เขียนอะไรเต็มกระดาษไปหมดเลยคือเขาตั้งใจมาก เราเห็นความตั้งใจเราก็อยากแบบว่าสู้ไปด้วยกันกับเขานะครับ ก็ต้องพยายามไปด้วยกันผมก็ยากครับเพราะว่าผมจะมี2ตัวละคร ไม่ได้เล่นเป็นแค่คุณรัฐคนเดียวเล่นเป็นรามเทพด้วยก็คือองครักษ์ในยุค500ปีที่แล้วอะไรเงี้ย ก็ต้องเล่น ย้อนยุคด้วยอะไรเงี้ยทำทรงผมทรงแสกกลาง <laughs> อะไรประมาณนั้นครับก็ท้าทายมากเรื่องแรกก็เอาผมแบบโหดเลยครับ น่าดูจริงๆครับบทสนุกมาก
เป็นกำลังใจให้น้องด้ว
โอ้โห ต้องบอกว่าเรื่องนี้ต้องจับตามองนะคะเพราะว่าน้องคิมมอนน่ะเขาพลิก
ย ค่ะ
character นะ
พลิกแบบไหนคะแม่พลิกซ้ายหรือพลิกขวา
พ ลิกคือแบบว่าจากที่เราเห็นเขาเล่นไม้ใสๆเด็กๆนะคะแต่เนี้ยเป็นประธานบริษัทไง
อ่า จ้า
ผมเป็นประธานบริษัทครับ
ดิฉันก็เป็นเมียของประธานบริษัทอีกทีเออ
นี่แหละค่ะต้องเป็นกำลังใจให้น้องคิมมอนด้วยนะคะเขาบอกว่าเรื่องนี้สนุกสนานนะคะเกี่ยวกับเรื่องลิกงลิเกด้วยนะ
ค่ะ อืม โอ
คือนางเอกหลงยุคมานะคะจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ฟังแน่นอนค่ะ
้ ค่ะ จ้า
มานะคะมายา Special นะคะบอกได้เลยนะคะว่าสี่สาวนะคะ BNK48 ค่ะเขาอยากจะทิ้งอะไรในปีเก่าปี 64 นี้นะคะ
เออ
ไม่ว่าจะเป็นน้องน้ำหนึ่งน้องออนน้องตะหวานหรือว่าน้องเนยค่ะเขาจะบอกว่าสิ่งที่เขาอยากทิ้งในปี
จ้า
2564 เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปฟังน้องๆกันเลยค่ะ
จะทิ้งอะไรไว้ปีนี้แล้วก็เอาอะไรไปปีหน้าใช่ไหมคะ
ปีหน้า เอาอะไรไปปีหน้าเลยเหรอ
เออใช่
เอาเราไป <laughs> เอาเราไปด้วย หรือว่าอยากพบเจออะไรในปีหน้า โอเค
อ่า
ทิ้งอะไรในปีนี้แล้วอยากพบเจออะไรในปีหน้าคะคุณน้ำหนึ่งคะ
<laughs> คนแรกเลยใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> ก็คงเป็น ทิ้งอะไรที่เรารู้สึกว่า ที่เรารู้สึกไม่ดี
อืม สิ่งไม่ด
สิ่งไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยทิ้งเบื้องหลังที่มันแบบว่าเราอาจจะรู้สึกเศร้าสุกเศร้าสุกเศร้าทุกข์เศร้าโศกทุกข์ระทมกับมันก็ทิ้งไว้ในปีนี้ส่วนปีหน้าจะเจออะไรก็
ี เศร้าสุขเศร้าโศก
พร้อมเจอทุกอย่างค่ะแต่ว่าก็ขอให้ตัวเองผ่านมันไปได้อย่างเข้มแข็งค่ะ
เอาว่า
แต่ศอกเลยนะคะ
แต่ศอกแต่ศอกด้วย ค่ะ แต่ศอกเอาจริงเหรอคะ
แต่ศอกไปด้วยกัน
เอาจริงเวลาที่พวกหนูสัมภาษณ์มันจะมีคำสร้อยก็คนแก่เหมือนกัน <laughs> คำสร้อย พวกคำสร้อยต่างๆ ค่ะ ก็อยากจะทิ้งสิ่งที่มันแบบ ความทรงจำไม่ดีละกันค่ะ ที่มันทำให้ กลืนกินหัวใจหรือแบบกลืนกิน <laughs> ใช้คำนี้กลืนกินหัวใจหรือให้มันกัดกร่อนหัวใจที่ทำให้ทำอะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทำให้มันฉุดรั้งอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะให้แบบถีบมันออกไปอะไรเงี้ยแล้วก็แบบปล่อยมันตายตรงนั้นแหละอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ให้ปีหน้านั้นเป็นปีที่แบบ จิตใจตัวเองเข้มแข็งมากขึ้นอะไรพร้อมพบเจอปัญหาอุปสรรคต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พร้อมสู้ไปกับมันดีกว่า เพราะว่า มันก็ไม่มีสิ่งไหนที่มันดีไปได้ ไปได้ตลอดแน่นอนอะไรเงี้ยค่ะ พบเจอสิ่งเลวร้ายบ้าง ก็ถือว่าเป็นเชื้อโรคทำให้ภูมิคุ้มกันเอ้ยฉันไปไหนหรอเนี่ย
ส่งไมค์เลย
อ่านหนังสือเยอะเราเลย
เราอ่านหนังสือเยอะแล้วไม่ตอนนี้เช้าอยู่ฉันว่าแบบสมองไม่ตื่น วน พูดวนวนในบ่อ
ค่ะก็เหมือนเพื่อนๆแหละค่ะก็อยากจะทิ้งสิ่งที่ไม่ดีต่างๆสิ่งที่ทำให้เราทุกข์ใจหรือเศร้าใจอะไรเงี้ยทิ้งมันไว้ที่นี่อะไรเงี้ยค่ะเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้อง จำมันอีกอะไรเงี้ยค่ะปล่อยมันไว้อะไรเงี้ยถึงมันอาจจะทำให้เราเกิดแผลแต่ว่ามันในวันข้างหน้าแผลมันก็คงจะหายมันจะสมานแล้วเราก็จะรักษาตัวเองได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะมันเหมือนเป็นประสบการณ์ให้เราได้เรียนรู้ถึงความผิดพลาดเราก็จะโตขึ้นค่ะเราขอทิ้งพวกนั้นมันไว้ในปีนี้แล้วก็ในปีหน้าก็
อืม อืม
ถ้าขอได้ก็อยากจะเจอในสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ แต่ว่าไม่ว่าจะเจออะไรในโอกาสอะไรในปีหน้าเนี้ยก็จะพร้อมรับแล้วก็จะพยายามผ่านมันไปให้ได้แล้วก็อย่างที่เพื่อนบอกว่าก็จะเข้มแข็งมากขึ้นค่ะ
อืม
อืมค่ะทิ้งเอาหนูคิด รวมๆไม่ออกเอาแบบตัวเองละกัน หนูอยากทิ้งความคิดมากหรือว่าความกังวลอะไรเงี้ยเป็นคนที่คิดแต่ไม่กล้าทำ แล้วรู้สึกว่าพอปีหน้าอยากเอาตัวเองที่เป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้วก็กล้าลงมือทำมากขึ้นเพราะว่าเริ่มโตแล้วรู้สึกว่าเริ่มต้องเป็นใกล้เป็นหัวหน้าของครอบครัวแล้วพอพ่อแม่ก็เริ่มอายุเยอะใช่ไหมคะรู้สึกว่าโอเคเราต้องลงมือทำอะไรสักอย่างได้แล้วแล้วก็เข้มแข็งมากขึ้นอะไรอย่างนี้
แม่
เราก็อยากทิ้
ทิ้งโควิดค่ะแม่ตอนนี้ไม่ไหว
งโควิดเหรอเราอยากทิ้งความทุกข์ให้มันออกไป
เออ
เราต้องมีความสุขใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตอนนี้แม่ happy มากเลยอ่ะโอ้
<laughs>
ปังเนาะแม่เนาะแม่ถูกลอตเตอรี่ป่ะแม่ดูดิดอ่ะ
นะ ไม่ ถูกกินค่ะ
เอาเหรอแม่เฉลยมาแม่ทำอะไรมาคะ
ถูกกินก็เลยแบบว่าดีดขนาดนี้
เอ อ
นะอ่ะ
เดี๋ยวหนูเสิร์ฟให้เลยดีกว่าถ้าแม่ดีดขนาดนี้นะคะมายาออนทัวร์ของเราจะพาไปดูคู่จิ้นนะคะพีพีบิวกิน
ค่ะ อุ้ย
ฮอตมากนะคะอย่างที่ทราบเขาเล่นซีรีส์ด้วยกันก็ปังแล้วล่าสุดมาทำธุรกิจด้วยกันด้วย
โอ้โห
เห็นว่าเป็นการลงทุนกันนะคะแล้วก็เห็นบอกว่า ในวันที่แถลงข่าวมีกิจกรรมไลฟ์สดกับแฟนคลับด้วยทางแฟนเพจนั่นเองนะคะ
โอ้โห ค่ะ
อ่ะอย่าเสียเวลาเลยดีกว่าไปดูบรรยากาศงานเปิดตัวกันเลยดีกว่าค่ะ
โอเค ให้เลือกสินค้าหนึ่งชิ้น
ฮะ
จากทั้ง3 category เนี่ยชอบอันไหนมากที่สุดครับทั้งสองคนคิดว่าไหนเหมาะกับตัวเองมากที่สุด
ครับ
มันแล้วแต่คนจริงๆนะครับหมายถึงการเลือกลิปเนี่ยเพราะว่าอย่างคนปากแห้งมากเนี่ยพี่ตัวพี่แนะนำเป็น sleeping mask เนาะเพราะว่ามันจะให้ความชุ่มชื้นที่มากขึ้นด้วยแล้วก็แนะนำตัวเซรั่มด้วยเพราะว่ามีตัวไฮยาเนี่ยมันคูณ3อยู่ในนั้นเลยก็คือ3 เท่าเพราะฉะนั้นเราควรเลือก
ครับ ครับใช่ ใช่
Product ที่เหมาะกับสภาพของผิวปากเราด้วยครับผม
ครับ
อืมครับ
ก็คือชอบ lip mask ที่เป็น sleeping mask
lip mask กับ lip serum
ครับเอาผมชอบ
ครับ
lip glow แล้วกันเพราะว่า เวลาทาเนี่ยมันจะเขาเรียกว่าสีเปลี่ยนตามอุณหภูมิด้วยอ่า
อ่า
ใช่
ต้องเหมานะต้องเหมา
<laughs> ใช่มันจะได้ครบไงเพราะเราเลือกก่อนเราชอบอีกอันหนึ่ง จริงๆเราชอบทุกอันนะใช่
แล้วไอ้กระบวนการการผลิตลิป
ครับ
มันใช้เวลานานไหมครับกว่าจะสำเร็จออกมา
ก็จริงๆ ถ้าเริ่มตั้งแต่คุยว่าทำพอเราเลือกได้แล้วว่าเราจะทำลิปเนี่ยก็ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วมันมี detail เยอะครับมันมีทั้งเรื่องของอย่างที่บอกคือฟอร์มว่าเราจะทำอะไรบ้างเซรั่มลิปตอนแรกลิปแท่งมันก็จะมีหลายหลาย texture หลายแบบอีกหรือว่าแม้กระทั่ง packaging อะไรอย่างเงี้ยมันหรือว่ากลิ่นหรือสีหรืออะไรต่างๆคือทุกๆอย่างมันคือ communication หมดมันคือ offering หมดเราต้องเหมือนกับว่ามาค่อยๆเจาะทีละ detail รวมถึงการ brainstorm กับพี่ๆในทีมคนอื่นๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ใช้เวลา น่าจะ
ปีครึ่งครับ
ปีครึ่งแต่ว่าพอเคาะได้ว่าเป็นลิฟต์เนี่ยผมว่าน่าจะประมาณปีหนึ่งครับรวมถึงการแบบสั่งผลิตลองเอา tester มาลองกลิ่นตีกลับไปตีกลับมาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แหม
ไหนคุณลองเป่าพี่เขาให้ผมดูด้วย
ไม่น่าจะไม่ดีนะ น่าจะไม่ดีนะครับ โอเคสอบถามกันสักนิดได้ข่าวว่ามีส่วนร่วมในการทำโฆษณาตัวนี้ด้วยทำอะไรกันบ้างครับพีพีและบิวกิ้น
ครับผมก็ที่จริงมีทางทีมเขาก็คิด storyboard มาอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็ช่วยเสริมลงไปด้วยจากไอเดียเราจริงๆว่าที่จริงแล้วกลิ่นต่างๆหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันมาจากวัตถุดิบอะไรบ้างจริงๆหรือว่าขั้นตอนการทำจริงๆมันมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่อาจจะปรับให้มันดูเข้าใจง่ายมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ
แหม่เรียกว่าเป็นคู่ซีคู่จิ้นแล้วก็ตอนที่สัมภาษณ์เนี่ยก็ฟินมากเลยแม่
คู่นี้ ฟินจริงอ่ะชอบเรานะคะ
จริงเขาบอกว่าอะไรนะเขาจะเป็นเจ้าคงเจ้าของอะไรเนี่ย
แล้วเขาก็บอกว่าน้องพีพีเขาเป็นคนคลั่งรักเขาบอกว่ายอมตายแทนได้
ค่ะ ว้าย โอ
โอ้นี่แห้ละแต่คู่นี้นะคะเขาเป็นคู่จิ้นสายวายนะคะ
ฟังไม่ไหว ใช่
ที่มีคน follow เยอะแล้วก็หูแฟนคลับนะแม่ไปสยามเซ็นเตอร์วันนั้นนะ
ค่ะ
อุ้ยเขาจัดปาร์ตี้นะคะแบบว่า
โอ้
colorful เกี่ยวกับขายทรงขายเสื้อนะคะแฟ้นคลับนะคะต่อแถวคิวเยอะมากเลยอ่ะนี่ก็ไปต่อเหมือนกัน
เหรอโอ แน่นเลยเนาะ แม่ก็เป็นแฟนคลับด้วยเหรอ
เป็นแฟนคลับสิ
ปังไม่ไหวนะแม่
แต่ถ้าเกิดฟังไม่ไหวต้องเป็นสาวเป็นหนุ่มคนนี้ค่ะน้องมิกสหภาพนะคะเขาจะมาอวยพรวันปีใหม่ให้เรานะคะกับรายการและก็ช่องของเราค่ะอ่ะทิ้งท้ายตรงนี้นะคะเวลาหมดแล้วแจ๊กกะลินขา
ค่ะ น้องมิกนะคะ ใช่ ใช่เจอกันโอกาสหน้านะคะวันนี้เราสองคนลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับผมขอให้ปีหน้านะครับเป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับขอให้ทุกคนนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะฮะร่ำรวยร่ำรวยครับผมมีความสุขมากๆนะครับ